สวัสดีค่ะ SYS ชีวิตติดซีรีส์นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาชวนดูซีรีส์เรื่องจีบให้วุ่นลงทุนด้วยรักนะคะ ก็ชวนคุยกันค่ะนะคุยกันแบบสดๆนะคะนะอาจจะจับลำจัดลำดับความคิดมาหน่อยนึงนะแต่ว่าไม่ได้มีสคริปต์นะคะ ออกตัวไว้ก่อนเผื่อบางทีมันมีติดติดขัดขัดๆเนาะก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าอยากจะหาคนคุยในเรื่องซีรีส์จีบให้วุ่นลงทุนด้วยรักนะคะ แอดดูหลายรอบแล้วละเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าออดูทาง True ไอ ดี นะคะรรู้สึกว่าน่าจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวที่มีเรื่องนี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าข้ามกำแพงเมืองจีนมาเพราะเรื่องนี้เลย เพราะประธานสือนะคะ แฟนๆชาวไทยเนี่ยต้องบอกว่าหลงรักประธานสือกันถ้วนหน้านะต้องบอกว่าอู้แต่ว่าในเรื่องนี้เอ่อจะมีทั้งหมดสามคู่นะคะ แอดเนี่ย รักอีโยนะคะนะรักอีโยกับกับเอ่อ ฉินซือเย่นะคะ หลานของประธานสือมากกว่า อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะเอามาเรามาคุยเรื่องนักแสดงกันก่อนนะคะหวังเฮ่อตี้นะคะ รับบทสือเยี่ยนเนาะแล้วก็คู่กับไป๋ลู่ค่ะ ไป๋ลู่เนี่ยเจิ้งซูอี้นะแล้วก็จะมีอีกคู่หนึ่งเว่ยเจ๋อหมิงนะคะ อันนี้ก็ สามีแอดเองนะคะนะเว่ยเจ๋อหมิงแล้วก็รับบทเป็นอี้โหนะคะ แล้วก็มีน้องเอ่อที่แสดงเป็นหลานของหวังเฮอเอ่อเป็นหลานของประธานสือนะคะ ชื่อสินเอ่อฉินฉินซือเย่นะคะจำชื่อจริงน้องไม่ได้นะชื่อจริงอ่านยากนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นกวนใจกับปีรัวซานนะคะปีรัวซานนี่เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเจิ้งซูอี้นะคะ กวนใจก็จะเป็นเพื่อน คือเขาบอกว่าจะมีจะมีสามคู่ซึ่งแบบว่าเขาก็เป็นเพื่อนเขาก็รู้จักกันนะนะคะ ทีนี้ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แอดออกตัวก่อนเลยว่าเป็นแฟนคู่รองนะคะ เพราะฉะนั้นรูปประกอบคลิปนะคะที่แบบว่าที่เรา แคปหน้าจอไปก็จะเป็นคู่รองเยอะนะอย่าว่านะเออนะประธานสือในใจแอดนี่ก็คือลูกชายนะคะนะส่วนอีโอนี่ก็นะเป็น feel แฟนนะคะเอา คือมันมันจะเป็นความรู้สึกต่างกันในหลาย ๆ ท่านนะคะแฟนๆซีรีส์เนี่ยก็ต้องต้องรู้แหละนะคะบางท่านก็ feel น้องชาย feel ลูกชายอะไรแบบเนี้ยเนาะ นะแล้วก็ ทั้งสามคู่นะคะต้องบอกว่าดราม่าตบตีแย่งชิงรักสามเศร้าอะไรไม่มีนะคะไม่มีมาให้รำคาญใจนะคะ ถ้าจะดราม่าก็จะเป็นดราม่าแบบว่าเอ่ออย่างคู่พระนางเอกนะพระนางนะคะก็จะมีเข้าใจผิดกันมั่งนะเดี๋ยวดีนะเดี๋ยวไม่เข้าใจกันก็ก็ถือว่าดูเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าพล็อตเรื่องนี้เนี่ยเป็นพล็อตที่ เอ่อ เหมือนเหมือนกับเรื่องอื่นแหละ มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ค่อยได้มีอะไรเป็นเป็นพิเศษนะคะ เป็นคล้ายๆเรื่องอื่นๆนะพระเอกเอ่อก็แนวเป็นประธานบริษัทเนาะนางเอกเป็นนักข่าวนะคะ ก็เอ่อมาได้มาแบบว่า ต้องทำข่าวกันต้องสัมภาษณ์หรืออะไรพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวไปนะคะคือต้องบอกว่าเรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ขายพระนางแหละเป็นหลักนั้นด้วยบทด้วยเนื้อเรื่องอะไรมันก็เหมือนเหมือนกับเรื่องอื่นแต่ว่าข้อดีของมันสำหรับแอดเองนะแอดมองว่านะพระนางก็ขายได้แหละเพราะว่าเขาเล่นกันเล่นกันดีมากๆแสดงดีเข้าถึงบทบาทเรียกว่าเชื่อขนมกินได้นะคะนะแล้วก็คู่อื่นๆก็เล่นดีเช่นเดียวกันนะคะแล้วที่สำคัญเลยนะ love scene kiss scene นะคะ kiss scene นะคะของของพระนางเนี่ยเรียกว่าเออแฟนๆก็ฟินกันทั่วหน้านะคะเรียกว่าสมใจแฟนแหละนะคู่รองเนี่ย เอ่อ คู่กวนใจกวนใจกับปีรัวซานน่ะอืมแอดเองต้องขออภัยด้วยจริงๆขออภัยแฟนๆของทั้งสองท่านนะคะแอดไม่ค่อยอินสักเท่าไหร่นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเราเทใจให้ให้คู่เอ่อน้องเสี่ยวเย่นะคะเสี่ยวเย่กับคู่อี้โหยไปหมดแล้วนะคะก็เลย อาจจะไม่ได้มีรีวิวหรือว่ามีพูดถึงคู่นี้นะคะนะก็ข้ามๆไปเนาะนะเพราะว่าคู่เอกในใจก็เนี่ยแหละเอ่อ พูดถึง อี้โหยก่อน พูดถึงอี้โหยก่อนแล้วกันนะคะ อี้โหยเนี่ยเขาจะเป็น feel คุณลุงแหละเรื่องนี้เป็น feel คุณลุงแล้วก็จะเป็นเป็นรักต่างวัยนะคะเสี่ยวเย่นี่ก็จะเป็นเป็นหลานประธานสืออย่างที่บอกนะคะน้องนี่ก็จะตามจีบตามจีบตามอ้อยตามเอ่อเรียกว่าเอ่อเป็นสายเปย์ด้วยนะคะเป็นสายเปย์เนี่ยเราก็ลุ้นนะเราก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่คุณลุงคุณลุงจะใจอ่อนสักทีอะไรแบบเนี้ยนะเรียกว่าอีอีโยเนี่ยปฏิเสธน้องไปแบบว่าบ่อยมากๆนะคะทั้งๆที่อุ้ยน่ารักน่าชังเราเราเป็นผู้หญิงเรายังรู้สึกว่าเออเออฉันให้อีโยเธอก็ได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าน้องน่ารักจริงๆนะคะนะทำอะไรก็แบบว่าเออดูดีไปหมดเลยเนาะด้วยความที่เราชอบแหละนะแล้วก็ คู่นี้ต้องบอกว่าน่ารักแล้วน้องน้องฉินฉินซือเย่เนี่ยเออเรียกเสี่ยวเย่ก็แล้วกันเนาะเสี่ยวเย่นี่ต้องบอกว่าเข้าเอ่อ เล่นกับอีโยก็น่ารักแล้วก็ซีนที่เขาอยู่กับน้าเล็กของเขาอยู่กับประธานสือนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะคะเออเอาเป็นว่าน่ารักแหละนะบทบททั้งสามคู่เนี่ยก็จะเน้นเน้นคู่เอกเนาะเน้นคู่พระเอกนางเอกนะคะก็จะมีเอ่อพ่อแง่แม่งอนมีไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็จะมีมีเอ่อช่วงหวานช่วงโรแมนติกของเขาก็พอให้ได้ยิ้มได้ฟินกันนะคะก็มันก็เป็นจุดขายแหละ love line นะคะนะแล้วก็เอ่อ ดูเรื่อง costume ล่ะ costume ที่เรียกว่าเออ costume ดูดีดูหรูดูแพงนะเออดีมากๆเลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเวลาที่สามหนุ่มเขาอยู่ด้วยกันนะคะนะที่ที่อยู่ที่เอ่อ ที่เขาไปขี่ม้ากันนะเออนี่อุ้ยหล่อดูดีจังดูดีดูแพงมากๆนะคะแต่เสียอย่างเดียวนี่ต้องติเลยนะคะติแบบว่าทีม costume เลยลูกสาวฉันเสี่ยวเย่นะคะใส่ชุดซ้ำให้ใส่ชุดซ้ำเอ่อฉากที่ จะไป จะไปจีบหนุ่มอ่ะจะไปจีบหนุ่มที่มหาลัยอ่ะนะคะนะให้ใส่ชุดซ้ำสองสองซีนแล้วแบบว่าช่วงเวลาต่างกันด้วยไอ้เราก็ด้วยความที่เราจำไงเราจำเพราะว่าเราชอบใช่ไหมอ้าวทำไมให้ใส่ชุดนี้อีกแล้วอ่ะเออน่ะซีนนั้นที่ไปเล่นกับแมวก็ใส่แล้วเราเอาซีนเนี้ยกลับมาอีกรอบอ้าวทำไมยังได้ใส่ชุดเดิมอีกอะไรแบบเนี้ยนะคะไม่พอใจแหมถ้าเจอถ้าเจอแบบว่าทีมจัดคอสตูมนะฉันจะจัดการเรียงหน้าเลยนะคะนะทำกับลูกสาวฉันแบบนี้ได้ยังไง แล้วก็เราพูดถึงฉากที่ชอบเนาะคือจริงๆเอ่อเสี่ยวเย่กับซูอี้เจียนะเขาก็จะเรียกซูอี้เจียนะเนาะแล้วฉากที่สองคนอยู่ด้วยกันนี่ก็คือดูเป็นธรรมชาติน่ารักเราก็ชอบนะคะประธานประธานสือกับเอ่อซูอี้นี่ต้องบอกว่าดูดีเคมีเข้ากันทุกฉากอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นฉากกุ๊กกิ๊กฉากงอนหรืออะไรพวกนี้นะคะได้หมดนะกวนใจกับปีลัวซานก็ก็ถือว่าดู เออมันมันก็โอเคแหละแต่ในความรู้สึกแอดมัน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 ดูมันดูเรื่องราวมันอึดอัดอะค่ะอึดอัดบอกไม่ถูกนะคะ นะแล้วก็เออ เออชอบชอบตอนที่เอ่ออี้โหยเขาแบบว่าเขาเขาปฏิเสธน้องไปหลายรอบเนาะปฏิเสธเสี่ยวเย่ไปหลายรอบแล้วทีนี้พอพอเริ่มชอบแล้วเริ่มชอบก็จะเริ่มมีแบบว่ามีหึงมีหวงนะคะน้องไปน้องไปเรียนเนาะน้องไปเรียนก็เออฉากที่น้องเขาเอาเอากาแฟให้เพื่อนนะคะ ชื่ออะไรเพื่อนเออนั่นแหละนะเพื่อนผู้ชายน่ะอุ๊ยเธอสอนอยู่เธอก็หน้าตึงนะคะคุณลุงหน้าตึงเลยไอ้นี่อันนี้เราก็ชอบนะเราวนดูหลายรอบฉากแบบฉากแบบเนี้ยชอบนะคะอ๋อ เออมีนักแสดงอีกคนนะคะมีนักแสดงอีกคนน้องคนนี้น่ารักด้วยนะเห็นก็แสดงมาหลายเรื่องแล้วนะคะคือเขาเป็นเขาเป็นเป็นประธานเหมือนกันแหละเป็นอีกบริษัทนึงนะแต่อายุยังน้อยนะมาชอบมาชอบซูอี้เหมือนกันนะคะทำให้ประธานสือประธานสือเนี่ยหึงจนหน้ามืดเลยน้องน่าจะชื่อ ใช่โจโจเคออุ่ยหรือเปล่าโจประมาณนี้แหละประมาณนี้นะคะอุ้ยน้องน่ารักนะแต่ว่าเราเราไม่เคยได้ติดตามน้องก็ไม่รู้แต่ว่าเห็นเห็นตามเอ่อในรายการวาไรตี้อะค่ะนะก็ก็น่ารักนะตัวสูงเชียวนะแต่ว่าอายุยังน้อยนะคะอันนี้ก็ feel ลูกชายนะแต่ว่ายังไม่ได้ติดตามนะคะใครที่เป็นแฟนโจเคออีก็ก็เดี๋ยวมาก็คอมเมนต์นะแนะนำมาขายหน่อยนะคะ และฉากที่เออเนี่ยมันจะมีซีนที่ชอบแล้วก็รู้สึกว่าขำขำตลอดเลยอีโยนะคะอีโยอีกแล้ว <laughs> พูดถึงประธานสื่อน้อย ไม่กินข้าวนะคะนั่งอยู่โต๊ะกินข้าวนะคะแต่ว่าไม่ยอมกินข้าวนะคะกินน้ำอย่างเดียวเลยพอพอเห็นนั่งโต๊ะจะรู้เลยว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะหยิบน้ำแล้วหยิบน้ำจริงๆนะคะกินน้ำทุกฉากนะคะก็เออขำนะคะจนสังเกตได้นะคะ แล้วก็แอดเนี่ยจะชอบฉากที่สามหนุ่มเขาอยู่ด้วยกันมากๆเลยนะคะเรียกว่ามันมันเติมเต็มความรู้สึกของของเอ่อพศอย่างเราอะนะคะเราก็ชอบเวลาเห็นสามหนุ่มเขาเขาเข้าซีนด้วยกันซึ่งก็มีหลายหลายฉากหลายซีนแล้วก็เออหล่อๆทั้งนั้นนั้นแล้วอี้โหยนะต้องบอกว่า อีโยอีกแล้วขาวหล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำมันละเป็นร้อยรอบนะคะนะส่วนประธานสืออย่างที่บอกเขาก็หล่อคมในส่วนของเขาอยู่แล้วแต่ว่าลุคเขาในเรื่องนี้ลุคประธานสือจะจะเข้มเข้มจะนิ่งๆนะคะไม่ค่อยแสดงอารมณ์สักเท่าไหร่นะมันมันก็จะเป็นแบบว่าเออ เป็นอยู่เป็น character เดียวตั้งแต่ต้นจนจนจบมานะคะก็เอาเป็นว่าเราก็คุยกันแค่นี้แหละให้คะแนนเท่าไหร่นะคะอืมให้เก้าทับสิบแล้วกันนะคะให้เก้าทับสิบเพราะว่าเพราะว่าเรื่องมันก็อาจจะเหมือนเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะเนาะนะเพียงแต่ว่ามันเอ่อจุดที่มันจะ มันจะพีคหรืออะไรพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่มันอย่างที่บอกแหละว่าเขาก็เขาก็จะเอ่อขายขายพระนางอะไรแบบเนี้ยนะคะ นะเอาเป็นว่าแวะมาคุยกันได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ